ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที ถึงแม้วันนี้จะไม่เช้าก็ตามก็ลงวันนี้เผื่อแผนวันนี้เช้าเลยแล้วกันนะครับ แดงยับเหตุ ETF เลื่อน ตลาดใกล้กลับตัวหรือยังเป็นคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด มาแล้วนะครับ หลายคนมาถามเติ้ลเยอะเลยนะว่า ETF เลื่อนส่งผลยังไงต่อ Bitcoin วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าผ่านหน้ากราฟกันดีกว่านะ ข่าวล่าสุดครับ ก็ขอบคุณภาพจากเพจบิตต้นด้วยนะ Bitcoin Spot ETF ตัวสุดท้ายของ Global X ที่จะต้อง deadline วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้ประกาศครับเลื่อนออกไป ดังนั้นแปลว่าการตัดสินใจที่จะผ่านไม่ผ่านเนี่ย ก็คงจะต้องรอลุ้นในอนาคตครับ แต่สิ่งที่เติ้ลมองในตลาดนะก็ค่อนข้างไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ เดี๋ยวไปดูนะว่าหน้ากราฟเป็นอย่างไรบ้างก่อนเข้าสู่วิเคราะห์กราฟก็แอบขายของนิดนึงครับ วันนี้ที่วิเคราะห์ Ethereum กับ Wave เนี่ยเพราะว่าเติ้ลให้ Signal ไว้ในกลุ่มหมูหมูกระทะเทรดเดอร์นะครับ แน่นอนว่าให้ Signal แล้วก็ติดดอยกันเรียบร้อยครับ แต่พวกเรายังทนแดงนะ ยังไม่ถึงจุด stop loss เร็วๆนี้ใกล้จุดจุดกลับตัวแล้ว น่าสนใจที่จะเล่นครับ นั้นใครที่อยากหาแผนการเทรดดีๆแบบนี้ ก็สามารถเข้ากลุ่มหมูกระทะเทรดเดอร์มาติดดอยด้วยกันครับ เทรดคนเดียวมันเหงาอยู่ด้วยกันดอยด้วยกันดีกว่าครับ ถ้าเกิดคุณมีบัญชี OKX อยู่แล้วอยากมาอยู่กับพวกเราเติ้ลมีวิธีการครับ ทักแฟนเพจ inbox มาได้เลยนะ ล่าสุดนะ แดงขนาดนี้ตลาดจะตับกลับตัวก่อน หรือพอร์ตเราจะแตกก่อน <laughs> คิดเห็นยังไงพิมพ์คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่าปล่อยให้เติ้ลคุยคนเดียวนะ คุยคนเดียวมันเหงา เมื่อวานนี้อัปเดต ที ไอ เอ ไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะ มีการ break out ขึ้นมาแล้วนะ ใครอยากตามลองดูครับสำหรับตัวของ ที ไอ เอ แผนอยู่ในคลิปเมื่อวานนี้ หรือใครอยากได้แผนล่าสุดเข้ากลุ่ม ไลน์ ลิงก์อยู่ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code กลุ่มศูนย์พักใจมันดอย เติ้ลบอกมาในนั้นแล้วนะครับ นี่ อ่า นี่คือ position ที่เติ้ลเพิ่งเข้าไป บอกแบบไหน วิเคราะห์ยังไง เข้าแบบนั้น ดังนั้นเราจะดอยไปด้วยกันนะครับสำหรับตัวของ ที ไอ เอ อ่ะ ลุยกันต่อครับ กลับมาสู่เนื้อหาหลักของเราดีกว่า Bitcoin เอายังไง เมื่อวานนี้เทกันยับเลย โอ้โห ติดลบกันระเนระนาด ส่วนตัวของเติ้ลเองเนี่ยก็มีการติดลบเหมือนกันนะ อ่ะ ตรงนี้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า นี่ เอ่อ เติ้ลก็พิมพ์ให้กำลังใจเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าให้กำลังใจหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่ากำลังท้อครับ ไม่มั่นใจในการเทรด รู้ไว้นะ คนที่ขาดทุนไม่ใช่แค่คุณคนเดียว มีเพื่อนๆหลายคนในตลาดครับ ก็ขาดทุนเหมือนกัน ดังนั้นไม่ต้องเศร้าไปนะ ไม่ต้องแบบเฟลไปนะ แต่สิ่งที่เติ้ลอยากจะแลกเปลี่ยนกันครับ คือสิ่งที่ทำให้คนที่ขาดทุนหนึ่งคน แล้วจบออกไปจากตลาดไม่เทรดและการพนันก็อีกหนึ่งคนมีกำไรกลับคืนมาได้เนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่า อ่า money management นะครับ หรือว่าการควบคุมเงินที่เสียได้ต่อหนึ่งไม้ risk per trade นะ เราจะมีเมื่อเราควบคุมได้เนี่ย สมมติเติ้ลควบคุมว่าจะลบ สิบห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งไม้ คิดเป็น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ถ้าผิดทางเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขนหน้าแข้งไม่ร่วงป่ะ แต่ถ้าวันนี้เราไม่คุมเนี่ย เรา stop loss แล้วเสียเยอะเกินไปเนี่ย เจ็บทีนึงก็จุกอะ แล้วคุณก็จะไม่อยากเทรดต่อ ดังนั้นเรื่องนี้เรื่องสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป Money Management ตรงนี้ลงในช่องนะ ฝากติดตามด้วย <coughs> Bitcoin ครับเป็นอย่างไรนะ อัปเดตกันอย่าง เร็วๆครับ ณ ตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจ อย่างแรกครับ Bitcoin หลังจากที่ข่าว ซี พี ไอ แล้วก็ตัวของ อี ที เอฟ ออกมา ซี พี ไอ ออกมาเป็นข่าวดีครับ แต่ อี ที เอฟ ประกาศเลื่อนก็ทำให้มีการเทลงมา และสิ่งที่เติ้ลบอกเมื่อวานนี้ครับ ขึ้นแรงลงแรง sideway ออกข้างเสมอ ซึ่งตอนเช้าเรายังไม่เห็น pattern ใดๆครับว่า Bitcoin จะวิ่งเป็นแบบไหน แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ครับ หกโมงครึ่งของวันที่ สิบแปด เนี่ย มี pattern ออกมาให้เราเห็นว่าอาจจะเป็นแบบนี้ครับ คือวิ่ง sideway อยู่ในกรอบราคาตรงนี้ อ่า ด้านบนเนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันหกร้อย นะครับ โดยที่จะมีเส้นยก low ขึ้นมาแบบนี้ อ่า นี่คือ pattern ที่เติ้ลตามในปัจจุบันครับ นี่สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าเกิด Bitcoin สามารถ break out สามหมื่นหกพันหกร้อย ขึ้นมาได้ เติ้ลคิดว่ามีโอกาสที่ Bitcoin เตรียมที่จะวิ่งต่อไปสู่เป้ากลางของเรา สี่หมื่นสองพัน ครับ นี่คือสิ่งที่ต้องตามกันต่อ โดยถ้าเกิดเราเชื่อมั่นเรา bias เรายึดติดกับ pattern นี้ สิ่งที่เราจะคาดการณ์ในเรื่องของเวลาได้เนี่ย ก็จะบอกว่าคงไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ สิบโมง สิบเอ็ดโมง คงจะรู้ผลกันว่า เบรกไปด้านไหน แต่แน่นอนครับ เติ้ลก็คงจะมองขึ้นต่อไปจากตัวของ Bitcoin นะ ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกคน แม้จะมีข่าวเลื่อนอะไรต่างๆนานาเนี่ย ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม Bitcoin มันไม่ได้ลงยาว แปด เมตรว่ะ มันมีแรงซื้อคืนครับ แรงซื้อคืนแรงแรกมาจากไหนครับ แรงซื้อคืนที่แรกคือมาจาก สามหมื่นหกพัน อ่า สามหมื่นหกพัน เอาไม่ใช่สิ เส้น trend line ตรงนี้ครับ ย่อลงมาแรงมีคนรับซื้อ อีกรอบนึง ย่อลงมาแรง สามหมื่นหกพัน มีคนรับซื้อ นั้นเติ้ลเลยมีมุมมองกับข่าวที่ออกมาครับว่า อ่า ถ้าเกิดเราเชื่อว่า Bitcoin อี ที เอฟ เป็นข่าวร้ายเนี่ยที่ถูกเลื่อนออกไปแล้วเราไม่เป็นผลดีต่อตลาดเป็นผลแย่เนี่ย ราคามันก็ไม่ได้ดิ่งเหวนี่หว่า นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าตลาดมีข่าวร้ายยังออกมาขนาดนี้ ถ้าเกิดมีข่าวดีขึ้นมาล่ะ มันจะขนาดไหน ก็คือข่าวร้ายไม่ร่วง อืม มีประเด็น ดังนั้นเติ้ลเลยเลือกที่จะ bias ฝั่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ย มันก็เป็นอะไรก็ได้ครับ งั้นถ้าเกิดมันไม่ขึ้นล่ะ จะมองแบบไหน ถ้าเกิดว่ามันไม่ไอเบะสามเหลี่ยมตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นครับทุกคน เติ้ลก็จะกลับมามองเส้น trend line ตรงเนี้ยว่ามีแรงซื้อเข้ามาไหม ถ้าเกิดมันปิดหลุดลงไปเลย ปิดเป็นแท่งแดงเนื้อเต็มๆ ไม่ไม่เหมือนนี้ครับ อย่างล่าสุดที่มันลงมาเนี่ยเป็นไส้แดงอันเนี้ยอนุโลมได้ แต่ถ้าเกิดมันดิ่งลงมาปิดเป็นไส้แดง อ่ะแท่งสีแดงเนื้อเต็มๆ หลุด trend line ข้างล่างอันตัวใครตัวมัน คงจะต้องออกปิดไม้ long หนีก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เป็นแบบนั้นครับ ก็เตรียมเจอกันที่ดวงจันทร์ได้เลยนะ โอ้โห อย่างกาวและแน่นอนผมเปิดไม้ long อยู่เยอะนะครับ <laughs> หวังว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นดังนั้นแผนของวันนี้วันพรุ่งนี้คือ หนึ่ง รอให้มันเบรกนะ ถ้ามันถ้ามัน break out ขึ้นไปได้ครับ ตรงนี้นะ ถ้ามัน break out ขึ้นไปได้ เป้าของเติ้ลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นั้นวิธีการเล่นครับ เอาสัก หนึ่ง ชั่วโมงนะ ให้มันปิดแท่งสีเขียวเนื้อเต็มๆเหนือแนวต้าน สามหมื่นหกพันหกร้อย หรือคุณจะรอ break out retest แล้วเกิดแท่งสีเขียวๆขึ้นมา ก็ค่อยตามได้เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นลองวางแผนดูรอตลาดเลือกทาง อย่าเสี่ยงในสภาวะ sideway ถ้ามันขึ้นคุณก็ได้ตังค์ครับ แต่ถ้ามันลงคุณก็เสียตังค์ คุณจะเพิ่มความเสี่ยงให้ตัวเองทำแมวอะไร ทั้งที่มันมีวิธีการที่ปลอดภัยกว่าเสี่ยงน้อยกว่ารอคุณอยู่นะครับ ก็เรื่องของคุณตังคุณไม่ใช่ตังผม พอร์ตคุณไม่ใช่พอร์ตผม ก็เลือกเอาเองนะครับ ไปดูตัวต่อตัวต่อไป Ethereum ด้าน Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum ยังมองเหมือนเดิมนะ ในภาพใหญ่เนาะ Ethereum เติ้ลยังมองว่ากลับมา test แนวรับบริเวณนี้อยู่ แต่ Ethereum ทรงยังไม่ได้ดูดีเท่า Bitcoin ครับ หมายความว่าอย่างไร แน่นอนครับ ตรงนี้เราเห็นการย่อลงมาทดสอบที่แนวรับของ Ethereum เรียบร้อยแล้ว แต่ในตัวของหน้ากราฟ Ethereum ตรงนี้เองเนี่ยยังไม่ได้เห็น pattern อะไรเกิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นสิ่งที่เติ้ลทำคือเติ้ลก็มโนแนวต้านมาแนวหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือจะเป็นแนวประมาณสักหนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บริเวณนี้ ถ้ามันมีแรงซื้อดีดขึ้นมาเหนือแนวนี้ได้ เติ้ลคิดว่าค่อนข้างปลอดภัย คิดว่าแนวรับตรงเนี้ยน่าจะรับอยู่แล้วช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คงรับอยู่ ดังนั้นตอนนี้ Ethereum ยังคงไม่ได้มีทรงอะไรที่น่าสนใจครับ หรือบางคนก็จะมองว่า เอ๊ะ เราตีเป็น trend line แบบนี้ลงมาได้ไหม ตีเป็น trend line พาดลงมาแบบนี้แบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดเราตีเป็น trend line แบบนี้ นั่นแปลว่าถ้ามัน break trend line ตรงนี้ไปได้ Ethereum ก็อาจจะพ้นขีดอันตรายแล้วหรือเปล่า เพราะอะไร เพราะถ้าหากเรา bias ในมุมมองนี้ เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็น invert head and shoulder เป็น pattern กลับตัวหรือเปล่า อันนี้ก็สามารถมองได้เช่นเดียวกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับ ก็คิดว่านะตอนนี้มันคงอ้างอิงจาก Bitcoin เป็นหลักนะ ถ้า Bitcoin ไม่ break Ethereum อาจจะขึ้นยากกันหน่อยครับ ดังนั้นพรุ่งนี้รอดู Bitcoin กันว่าจะพาน้องๆวิ่งขึ้นไปหรือเปล่า หรือจะทิ้งดิ่งลบเลย อันนี้รอดูนะครับ ส่วนแผนของกลุ่มเติ้ลที่เข้าไปเนี่ยนะ อ่า ไปไปดูตรงนี้ปุ๊บ อ่า ไปดู Ethereum นะ Ethereum นี่ก็เพิ่งเข้าไปนะครับ อันนี้เติ้ลเข้า position ใหม่ <laughs> Stop loss ประมาณหนึ่งอ่า เท่าไหร่วะ หนึ่งแปดห้า ห้า พันแปดร้อย กว่าๆนะที่เติ้ลส่งไว้ในกลุ่มนะครับ ส่งไว้ในกลุ่มเอาเป็นว่าณตรงนี้เองเนี่ย Ethereum เติ้ลยังมองนะ ใครที่อยู่ในกลุ่มหัวถานะครับ เดี๋ยววิเคราะห์ตรงนี้อ่าเติ้ลยังมองว่าตรงนี้มีแนวโน้มที่จะกลับตัวได้ดังนั้นก็ถือกันไปก่อนครับ เล่นตามแผนของพวกเราต่อไปนะเติ้ลแค่โชว์มาให้ดูว่าเออเนี่ยเติ้ลก็มีการเข้า Ethereum อีกหนึ่งไม้เพิ่มไปแล้วนะตอนนี้ครับก็ลุ้นที่จะขึ้นต่ออีกเหมือนกัน นี่คือตัวของ Ethereum ครับตัวสุดท้ายตัวที่หลายคนไม่ได้พูดถึง แต่ผมมองเห็นว่าโคตรน่าสนใจ คือเหรียญ Waves ครับ เหรียญ Waves เหรียญ Waves น่าสนใจอย่างไรครับ ทุกคนดูเส้นสีเหลืองตรงนี้ ชนล่วง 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 เฮ้ย ตรงนี้ breakout นี่คือภาพใหญ่นะทุกคน สิ่งที่ทุกคนเห็นคือกราฟ time frame day และสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือมัน break กราฟ day เว้ย มันโคตรน่าตื่นเต้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดมัน break กราฟ day ที่มันสะสมพลังมากี่วันดูเลย สะสมพลังมา หนึ่ง ปีเบรกได้ ไม่รู้จะวิ่งถึงเท่าไหร่ โอ้โห เปิดมาก็กาวแล้วนะครับ ดังนั้นนะตรงตรงนี้เองเนี่ยเมื่อมีการ break out ขึ้นไปสิ่งที่เติ้ลทำคือเติ้ลไปหาจังหวะในการเข้าซื้อตรงนี้ครับ ซึ่งก็เข้าแล้วดอยแล้วทนแดงอยู่กับ Mookata Trader ณตอนนี้นะครับอ่ะไปดูรายละเอียดตรงที่เขา break out กันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของ Waves นะกับตัวของ Waves เนี่ยก็ต้องบอกว่าย่อลงมาครับ กลับมาที่แนวรับครับอ่ะย่อตรงมาตรงนี้เนี่ยย่อลงมาเนี่ยมาที่แนวรับ หรืออาจจะมองว่าย่อลงมาทดสอบเส้น trend line กราฟ day เนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ณ ตรงนี้เนี่ยยังคงไว้วางใจไม่ได้คล้ายกับ Bitcoin และ Ethereum คือโอเค พวกนายย่อลงมาก็จริง แต่ยังไม่ได้มีการ confirm ครับว่าเขาจะวิ่งต่อหรือเปล่า เป็นเพียงแค่มีแรงซื้อรอที่แนวรับของพวกเขาเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับ Waves เนี่ยคล้ายกับ Ethereum คืออย่างน้อยที่สุดครับ ขอยืนอยู่เหนือ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ยืนอยู่เหนือ สองจุดหนึ่งเจ็ด ถ้ากลับไปยืน สองจุดหนึ่งเจ็ด ได้เติ้ลว่า Waves มีโอกาสที่จะวิ่งครับ แต่ถ้าวิ่งไม่ได้เนี่ยหลุดลงไปต่อก็อาจจะต้องหาจังหวะในการเข้าซื้อใหม่อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ลองไปวางแผนเพิ่มเติมดูนะทุกคนอาจจะมีแผนที่แตกต่างกับเติ้ลก็ได้ครับ แต่เติ้ลจะมองในภาพใหญ่ของตัว Waves นี่น่าสนใจมากๆเลยนะดังนั้นสรุปในคลิปนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของหน้ากราฟ Bitcoin นะพรุ่งนี้ลุ้นกันว่าเบรกขึ้นไหม ถ้าเบรกขึ้นบอกเลยครับ หวานเจี๊ยบ แต่ถ้าไม่เบรกขึ้นก็รอที่เส้น trend line ด้านล่างครับ ช่วงประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย สามหมื่นห้าพัน น่าจะมีการกดกลับลงทดสอบตรงนี้ ด้านของ Ethereum ครับ ยังคง ไม่น่าไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นยังคงต้องรอการ break trend line หรือยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไปก่อนเช่นเดียวกับตัวของ Waves ครับ มีการย่อลงมาที่แนวกราฟอ่ะแนวรับภาพ day เรียบร้อยแล้ว มีแรงซื้อคืนก็จริงแต่ไม่ใช่การบอกว่าเตรียมที่จะไปต่อรอยืนอยู่เหนือแนวรับแนวต้านที่เขายืนไม่ได้อีกหนึ่งครั้งก่อนคือ สองจุดหนึ่งเจ็ด แล้วค่อยว่ากันอีกหนึ่งครั้งครับ ส่วนใครตาม ที ไอ เอ มาลองหาจังหวะเข้าดูเติ้ลว่าเหรียญนี้แข็งสุดในตลาดแล้ว ถ้าเกิดว่า อุ๊ยรู้สึกว่าตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมันเสี่ยง ก็วางแผนดูแล้วกันครับ ส่วนตัวเติ้ลค่อนข้างมั่นใจใน ที ไอ เอ มากกว่าเหรียญอื่นนะ เพราะว่ามีแรงซื้อค่อนข้างเยอะ ผิดกับตลาดที่เทกันยับๆเลย แต่แน่นอนครับคลิปนี้ไม่เพียงความคิดเห็นของเติ้ลเท่านั้น ถ้าคุณมีมุมมองแบบไหน สามารถแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คอมเมนต์ของเติ้ลเลยนะครับ ส่วนใครอยากมาติดดอยด้วยกันก็อย่าลืมสมัครกลุ่ม Mookata Trader สมัคร OKX ครับ และจะได้เข้ากลุ่มตรงนี้นะ นี่กลุ่ม Mookata Trader มาเป็นเพื่อนติดดอย และมาขิงกำไรด้วยกันนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าโดยรักและชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย